สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับผมจะมีการแจกเงิน 3,500 บาทนะครับซึ่งจะแจกให้เดือนละ500 บาท รวมทั้งหมด 7 เดือนนะครับซึ่งเป็นเงินสู้ภัยโควิดนะครับเป็นเงินที่จะจ่ายให้กับอสม อสสนะครับสำหรับใครที่เป็นอสมหรืออสสนะครับก็สามารถที่จะรอรับเงินเยียวยาช่วยเหลือนะครับและก็เสี่ยงภัยได้เลยนะครับผมกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่ามติคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบในการส่งเสริมและสนับสนุนปฏิบัติงานของอาสาสมัครชุมชนประจำหมู่บ้านนะครับ ในการเฝ้าระวังและการป้องกันและการควบคุมโรคโควิด -19 นะครับ จึงนะครับจะมีการตอบแทนนะครับตอบแทนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม แล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครอสส รวมจำนวนไม่เกิน1ล้านกว่ารายนะครับซึ่งจะแจกให้ เดือนละ500 บาทเป็นเวลา7 เดือนนะครับซึ่งมีผลตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายนนะครับโดยใช้จากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 นะครับ ทำให้นะครับเป็นการ เบิกจ่ายค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยให้กับอสมอสสนะครับ เป็นการจ่ายให้ทีเดียวเลยนะครับรวมทั้งหมดประมาณ 3,500 บาทนะครับโดยกระทรวงการคลังจะเป็นการกำหนดแล้วก็เป็นการโอนเงินให้นะครับสำหรับใครที่เป็นอสมหรืออสสนะครับก็ดีใจด้วยนะครับเตรียมรับเงินช่วยเหลือเยียวยาครั้งนี้เลยนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ